โอ้ โหดมากเลย มาแล้วครับ มาดูกรีดทำทาง โอ้ โหดมากโหดมากเลยมาแล้ว ไอ้หนุ่มไฟแรง โอ้ แฟดแฟดเลยครับ โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ มันมากมันมากครับ ขับได้โหดมากเลยครับโอ้โห เก็บเนื้อมาดูสายดันแบบโหดๆครับ จากไอ้หนุ่มไวไฟ มาแล้วครับโอ้โห สุดสุดเลยครับทีนี้โอ้โห มาแบบฉลุยเลยนะครับ โอ้สับสับสับยกสับยกอย่างเดียว โอ้โห มันมากมันมากเลย โอ้โห มาดู การกรีดของ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนไฟแรงหน่อยครับ สายนี้สายดันนะครับสั้น สายโหดสายโหด โอ้โห สับยกสับยกเลยนะครับโอ้โห นี่ มีอยู่ อันนี้นะครับที่ขับได้อรรถรสนะครับ สำหรับทีมงานนี้นะครับสำหรับรถไถครับ ไอ้หนุ่มร้อนแรงครับ โอ้ โอ้มือวะมือวะ โอ้โห กระแทกเอากระแทกเอาเลยนะครับ โหดมากเลย ฟืด ยังไงยังไงนี่ โอ้โอ้ โอ้โห ฮึม โอ้ แน่นอนจะนับเลยมือนี่ โอ้โหโอ้โห ถ้าเป็นกระบี่นี่ปัดเฉียงได้ฝีมือมากนะครับ เฉียงชวัดได้แบบ สุดยอดนะครับ เปรียบถ้าเป็นกระบี่นี่โอ้ เร็วมากครับในการ ปัดผ่านหน้าครับแบบ ฟิบฟับฟิบฟับเลยนะครับ สำหรับ นี่มาสำรวจทางก่อนว่าจะใช้ได้ไหม ว่ามันจะลิกหรือไม่ลิก ต้องเดินย่ำดูก่อนครับ โอ้ ไปแล้ว ตอนนี้คันนี้ทดลองงานก่อนนะครับผม ว่าจะ ผ่านไหมทาง โอ้ ไปแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้นี่สวนยะสวนยางนะครับ ไม่มีใครกรีดครับ ก็ ไม่ได้เอาออกหมดนะครับ เอาออกแค่สังเขปครับ เอาออกแบบว่ามัน ให้รถวิ่งได้เท่านั้นนะครับผม ทีมงานเยอะนะครับ ตื่นเต้นและเร้าใจมากครับสำหรับคลิปนี้โอ้ หกโลก็มารถไทยก็มาแมคโครก็มารถดำก็มา คนพายก็มานะครับ ท่านผู้ชมก็มานะครับ โอ้ นี่ต้องอยู่ระยะห่างครับ เพื่อสะดวกในการทำงานครับ ไประวินเรียไม่ได้เนาะ คลายรถจุล ต้องอยู่ในระยะห้าสิบเมตรพอ โอ้ โหดมากเลย บอบันจงันพ้องมือวะ นี่ ถ้ามือใหม่นี่ไม่ได้นะทุกตะกักไม่รู้จะ ดันตุคนาโมคนายบัน ก็คลิปนี้ก็ เอาภาษาพื้นบ้านเยอะหน่อยครับ ภาษาไทยก็สต็อปไว้ก่อน เอาแบบ สายบันเทิงโหดๆไปด้วยครับ โอ้ บอบันมันมีไหน โอ้ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยว มาลงคลิปต่อไปครับขอตามรับชมครับ คลิปนี้ขอ ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโอ้